ชวนคุยทุกเรื่องที่เป็นข่าวกับนิธินาถราชนิยมในคุยกันเช้านี้
ช่วง เสียงผู้บริโภคกับสภาผู้บริโภค
รายการคุยกันเช้านี้คุณผู้ฟังอยู่กับโอ๊คนิธินาถราชนิยมนะคะทางสถานีวิทยุครอบครัวข่าวสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หก ที่เราจะคุยกับสภาผู้บริโภคในช่วงของเสียงผู้บริโภคกับสภาผู้บริโภคซึ่งถือว่าเป็นช่วงที่มีประโยชน์ประชาชนทุกคนคือผู้บริโภคอะไรที่ เป็นข้อสังเกตหรือข้อเสนอแนะโดยเฉพาะในสิทธิของเราในประเด็นต่างๆเราต้องรู้เหมือนกันนะวันนี้ประเด็นที่จะคุยกันค่ะสิทธิประกันสังคมนะชาวพนักงานบริษัทนี้นาก็ประกันสังคมสิทธิประกันสังคมต้องเท่าเทียมกับสิทธิรักษาสุขภาพอื่นๆด้วยคุยกันเลยเรื่องนี้น่าสนใจมากไปที่สายคุณสมชายกระจ่างแสงอนุกรรมการด้านบริการสุขภาพสภาผู้บริโภคค่ะคุณสมชายคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะถามคำถามแรกกันเลยค่ะระบบบริการสุขภาพสำคัญยังไงบ้างคะ
คือสำคัญนะคือระบบบริการสุขภาพใน ในประกันสังคมเนี่ย คือเราพูดตอนนี้ถูกเวลาพอดีเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเพิ่งจะเป็นวันแรงงานแห่งชาตินะครับก็
อ่าใช่
ต้องบอกว่า คือผู้ประกันตนเนี่ยมีประมาณสักยี่สิบสี่ล้านคน
อืม
และผู้ประกันตนนี่อยู่ในวัยแรงงานทั้งนั้นเลยแปลว่าคิดเป็น
ค่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของของวัยแรงงานในในประเทศไทย
ค่ะ
นะครับแต่ว่ามีมีคนจำนวนมากอยู่ตรงนั้นแต่ว่าประเด็นปัญหามันอยู่อย่างนี้
ค่ะ
ตอนนี้ถ้าเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพเนี่ย
อืม
นะ ก็คือ คนทุกคนบนผืนแผ่นดินไทยเนี่ยรัฐเนี่ย มีสวัสดิการด้านสุขภาพให้
ใช่
ไล่เรียงมาตั้งแต่คนที่เป็นสิทธิราชการ
อ่า
คนที่เป็นสิทธิบัตรทอง
ค่ะ
แล้วก็ประกันสังคมแต่ประเด็นของคนในประกันสังคมเนี่ยมีปัญหาหน่อยก็คือว่าเป็นคนกลุ่มเดียวในประเทศนี้นะ
อืม
ที่ยังจะต้องจ่ายค่าบริการสุขภาพของตัวเองอยู่
ใช่ใช่ ค่ะ
นะครับก็คือทุกทุกเดือนอ่ะเราจะต้องเราจะต้องถูกเงินถูกหักเงินเนี่ยจากเงินเดือนเนี่ยประมาณสักห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ โดนหัก ใช่หักจากเงินเดือน ใช่ค่ะ
เพื่อเข้ากองทุนประกันสังคมแต่คนอื่นเนี่ยรัฐเนี่ยจ่ายค่าบริการสุขภาพให้
ค่ะ อืม
นะครับแต่เป็นคนกลุ่มเดียวในประเทศนี้ที่ยังต้องจ่ายเงิน
อืมอืมอืม
ค่าดูแลสุขภาพของตัวเองอยู่อันนี้เป็นเป็นเป็นความเหลื่อมล้ำยิ่งใหญ่สำคัญเลย
ค่ะ
แต่ที่มันที่มันหนักไปกว่านั้นนี่ก็คือว่าพอเราจ่ายเงินค่าดูแลสุขภาพจากเงินเดือนของเราแล้วเนี่ย
อืม
สิทธิประโยชน์ที่เราได้รับเนี่ยจากการที่ มันจะเรียกว่าทำการวิจัยมันก็ก็รีวิวอะไรดูเนี่ยนะ
ค่ะ
เราเนี่ยสิทธิประโยชน์เนี่ยเราได้ต่ำกว่าบัตรทอง
อืม
เออเราเราอาจจะรู้สึกว่าดีกว่าดีกว่าแต่จริงๆแล้วถ้าไปรีวิวจริงๆไม่ไม่ไม่ได้ดีกว่า
ค่ะ
เพราะว่าเราประกันสังคมเนี่ยเกิดในช่วงที่บัตรทองเนี่ยมันยังไม่มีแล้วคนก็จะรู้สึกว่าโอเคอย่างน้อยยังมีประกันสังคมแต่ว่าถ้าไปรีวิวดูเนี่ยสิทธิประโยชน์ได้น้อยกว่า
ได้น้อยกว่า
ได้น้อยกว่าบัตรทองนะครับ
อืมค่ะ
อืมได้ได้น้อยกว่าบัตรทองครับ
ค่ะ
ทีนี้ เอ่อพอพอมันได้เงี้ยมันมันเป็นมันเป็นความเหลื่อมล้ำที่ที่เกิดขึ้นมาจ่ายเองแล้วก็ยังแล้วก็ยังได้น้อยกว่าผมผมยกตัวอย่างเอาง่ายๆเลย
ได้น้อยกว่า ค่ะ
ถ้าเรามีปัญหาด้านด้านเกี่ยวกับในช่องปากถ้าเราจะต้องทำทันตกรรมเนี่ยประกันสังคมเนี่ยให้สิทธิ์ทำทันตกรรมของเราเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยอยู่ที่เก้าร้อยบาทเท่านั้นเอง
อืม ทันตกรรม อืม
นะ
มี
ปีหนึ่งเนี่ยอยู่ที่เก้าร้อยบาทเท่านั้นเองในขณะที่สิทธิ์บัตรทองเนี่ยก็แล้วแต่ปัญหาสุขภาพช่องฟัน
อืม อืม
จริงๆเก้าร้อยบาทเนี่ยเราทำอะไรแทบจะไม่ได้เลยเพราะว่าคลินิ่กก็อาจจะคิดเราในอัตราถ้าเราไปขูดหินปูนอย่างง่ายๆคลินิกอาจจะชาร์จเราไปเลยเก้าร้อยบาท
ใช พันอัพ อืม ค่ะอืม
อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะอันนี้อันนี้เป็นปัญหาของที่ที่ที่เกิดขึ้นนะครับ
อืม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  ค่ะ เนาะเป็นเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นอืม
อย่าง ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
นะครับปัญหาที่เกิดขึ้นสองอัน
ทำไมทำไม ค่ะทำไมเราถึงคิดว่าผลักดันดีกว่า สิทธิประกันสังคมผลักดันดีกว่าให้เท่าเทียมกับสิทธิ์อื่น
อะไรนะ
คุณสมชายคะ
ก็ก็มันมันทำให้ให้เกิดความเหลื่อมล้ำเพราะว่า
อืม
จริงๆผมก็พูดไปไปเฉพาะแค่แค่สามเปอร์เซ็นต์ที่ที่มาจากเงินเดือนนะ
ค่ะ
แต่เอาเข้าแต่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย คนประกันสังคมเนี่ยน่าน่าสงสารมากนะ
อืม
คือเราต้องจ่ายถึง เขาเรียกว่าอะไร จ่ายถึงถึงสามส่วนด้วยกันอันแรกก็คือว่าเราจ่ายเข้ากองทุนประกันสังคมใช่ไหม
ค่ะ อืมค่ะ
อันที่สองเนี่ยเราต้องจ่ายผ่านระบบภาษีเหมือนกับกองทุนอื่นนะเราจ่ายภาษีใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ค่ะ
พอเราจ่ายภาษีเสร็จเนี่ยรัฐก็เอาเงินภาษีเนี่ยไปจัดเป็นสวัสดิการด้านรักษาสุขภาพอย่างเช่นเรื่องบัตรทอง
อ่าอ่าอ่า
แต่ของเราเนี่ยก็จ่ายภาษีด้วยแล้วสุดท้ายเนี่ยก็อันที่สามเนี่ยก็คือต้องจ่ายส่วนต่างบางส่วนด้วย
ค่ะ ใช่ใช่
ใช่ไหมอันอย่างเช่นทันตกรรมเนี่ยพอไม่พอพอไม่สมมติเราต
ใช่ เก้าร้อยไม่พอ
้นปีเราต้นปีเราขูดหินปูนไปถูกไหม
อืม
ต้นปีเราขูดหินปูนไปแล้วเก้าร้อยบาทแม้แต่พอกลางปีเนี่ยเราเกิดว่าฟันเราเนี่ยมันมันจะต้องถอนเพราะใช้การไม่ได้แล้วมันมันบดเคี้ยวไม่ได้
ค่ะ อ่า หมดโควต้าไปแล้ว
ขณะพอเราจะต้องถอนเนี่ยเราจะต้องเสียค่าถอนอีก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้เนี่ยอันนี้เป็นอันที่สามที่เราที่เราจะต้องร่วมจ่ายนะครับ
ค่ะ อืมดังนั้นก็เลย
ก็ก็เป็นสามส่วนที่ที่เป็นปัญหาอยู่นะ
ใช่ เราถึงต้องต้องผลักดันนะคะทีนี้ทีนี้อย่างอย่างที่คุณสมชายยกตัวอย่างสิทธิการรักษาที่ไม่เท่าเทียมกันนอกเหนือจากเรื่องของตัวอย่างทันตกรรมมีตัวอย่างอะไรอีกบ้างคะสิทธิการรักษาที่ไม่เท่าเทียมกัน
ใช่ครับ เอ่อมีตัวอย่างเช่นอย่างเช่นเรื่องสำคัญสำคัญนะโรคที่เป็นโรคที่มีค่าใช้จ่ายสูงๆอย่างเช่น เรื่องเป็นโรคไตที่ต้องได้รับการฟอกไต
อืม ค่ะ
นะอันนี้อันนี้สำคัญมาก
ค่ะ
คือประกันสังคมเนี่ยก็จะให้อยู่ที่ ให้ให้ค่าฟอกนะให้ค่าฟอกเนี่ยอยู่ที่สัปดาห์ละ สี่พันห้าร้อยบาท
อืม
ซึ่งถ้าเป็นค่าไตปกติที่ต้องได้รับการฟอกอย่างสักสัปดาห์ละสักสองครั้งเนี่ยมันอาจจะพอ
อืม
แต่ว่าคนที่ค่าไตต่ำมากๆเนี่ยเขาอาจจะต้องฟอกสามครั้ง
อืม
สี่ครั้งต่อต่อสัปดาห์เนี่ยมันมันจะไม่พอ
ค่ะ อืม
ถ้าไม่พอก็ต้องก็ต้องจ่ายเงินเอง
ค่ะ
เอ่ออย่างถ้าในถ้าในบัตรทองเนี่ยเขาก็ดูตามความจำเป็นของของสุขภาพว่าว่ามีความจำเป็นจะต้องฟอกกี่ครั้งไม่ได้ไม่ได้ใช้ใช้เรื่องเงินเป็นตัวตั้งว่าแคปด้วยเงินที่เท่าไหร่ต้องไม่เกินเท่าไหร่อย่างบัตรทองเนี่ยเขาจะดูตามปัญหาสุขภาพ
อืม
ผมพูดได้เต็มปากเลยว่าในสิทธิบัตรทองไม่ไม่มีรายการรักษาไหนเลยที่มีการแคปค่าใช้จ่ายไว้
อืม
ว่าให้แค่นี้บาทเท่านั้นไม่มีเลยนะ
ค่ะ อืม
มะเร็งนะ
อืมอืม
กรณีกรณีรักษามะเร็งเนี่ย
ค่ะ
มะเร็งเนี่ยมีมีหลายชนิดมันมันไปในส่วนต่างๆของร่างกายได้
ใช่ค่ะ
แต่ประกันสังคมเนี่ยเขา
ทุกอวัยวะ
จำกัดมะเร็งไว้ที่แค่ยี่สิบชนิดเท่านั้นเอง
อืม
จริงๆมะเร็งมะเร็งมีมากกว่ายี่สิบชนิดเพราะมันไปส่วนต่างๆของร่างกายได้
ค่ะ อืมทุกส่วนได้
นะ แล้วถ้าเป็นมะเร็งที่จะต้องมีทางเลือกในการรักษาด้วยการใช้เคมีบำบัดหรือว่าการฉายแสงเองก็ตาม
ค่ะ ค่ะ
ประกันสังคมเนี่ยก็จะให้ค่ารักษาเนี่ยซึ่งซึ่งซึ่งอันนี้เป็นเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นไฮไลท์เป็นความสำคัญของการรักษามะเร็งเลยนะการใช้เคมีบำบัดหรือการฉายแสงเนี่ยแต่ประกันสังคมเนี่ยให้อยู่แค่ที่ห้าหมื่นบาทต่อปี
อืม ค่ะ อืม
ซึ่งไม่พอนะ มันไม่พอแล้วถ้าถ้าไม่พอเนี่ยมันจะกลับเป็นประเด็นแรกที่ผมพูดคือว่าเราเนี่ยจะต้องร่วมจ่ายซึ่งแปลว่าผู้ประกันตนเนี่ยจ่ายถึงสามส่วนในการดูแลสุขภาพตัวเองซึ่งซึ่งเป็นความเหลื่อมล้ำมาก
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
และเป็นสิ่งที่ทางทางคุณโอ๊คถามว่าทำไมเราต้องผลักดันอันนี้เราเราต้องผลักดันอย่างยิ่งเลยครับ
อาๆค่ะ
เราต้องผลักดันอย่างยิ่งเลยผลักดันนี้ทำไงคุณโอ๊คก็คือว่า รัฐนะฮะรัฐต้องลงต้องลงมาจ่ายโอเคในในห้าเปอร์เซ็นต์ที่ผมพูดเนี่ยมันไปในส่วนต่างๆมันไปเรื่องชราภาพมันไปเรื่องคลอดบุตรมันไปเรื่องนู้นเรื่องนี้แต่ว่ามันจะมีเรื่องของสุขภาพเนี่ยอยู่ประมาณสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อืม อืม
ทีนี้การผลักดันนี้ก็คือว่าเราต้องช่วยกันผลักดันว่าให้รัฐเนี่ยเอาภาษีของเราเนี่ย มาจ่ายค่าสุขภาพของเรา
ค่ะ
นะมาจ่ายค่าสุขภาพของเราเนี่ยให้ให้เราเหมือนที่จ่ายให้บัตรทองหรือกับจ่ายให้คนในเป็นข้าราชการ
อืม
ใช่ไหม โอเคก็ทั้งนี้มันก็เป็นความเสมอภาคแล้วอันที่หนึ่งนะ
ค่ะ อา ค่ะ
ผู้ประกันตนไม่ต้องจ่ายค่าดูแลสุขภาพของตัวเองให้ให้รัฐเป็นคนเป็นเป็นคนจ่ายให้
อืม ค่ะ
แล้วงั้นไอ้เงินหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ผมพูดเมื่อสักครู่เนี่ยว่าเราเคยจ่ายเข้ากองทุนด้านสุขภาพเนี่ยให้โยกเงินส่วนนี้ไปอยู่ในกองทุนชราภาพ
อา อืม
มันก็จะทำให้เมื่อเราเกษียณอายุงานเนี่ย นะฮะเมื่อเมื่อห้าสิบห้าปีในประกันสังคมเนี่ยเราจะได้เงินชราภาพเพื่อดูแลตัวเองในตอนที่เราแก่เนี่ย
ค่ะ อือฮึ
มากขึ้น
อืม
อีกนิดหนึ่งนะ
ค่ะ
ทีนี้การผลักดันอันที่สองเนี่ย
อือฮึ
เราเราต้องมาคลี่ดูในสิ่งที่ผมพูดเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นเป็นแค่ตัวอย่างสั้นๆเท่านั้นในสองสามสามสิทธิประโยชน์เมื่อสักครู่เนี่ยเราต้องมาคลี่ดูว่า
ค่ะ อือฮึ
มันมีสิทธิประโยชน์ไหนบ้างในประกันสังคมที่มันยังด้อยกว่าสิทธิประโยชน์อื่นซึ่งมันไม่ควรเกิดขึ้นนะ
อืม
พอมาคลี่ดูเสร็จเนี่ยเราต้องทำให้ไอ้สิทธิประโยชน์ในการรักษาเนี่ยเป็นสิทธิประโยชน์ที่มันเป็นสิทธิประโยชน์เดียวกัน
อื ม
ทั้งทั้งสามสิทธิ์อ่าข้าราชการได้อันนี้สิทธิ์บัตรทองได้นี่ประกันสังคมก็ได้ด้วยคือพากันไปทั้งประเทศอ่ะ
ค่ะ อืมอืม
ให้มันเป็นมาตรฐานเดียวกัน
อา
การรักษาที่เป็นมาตรฐานเดียวกันไม่ต้องมา
ค่ะ
ไม่ต้องมาถามพอไปตั้งโต๊ะปุ๊บ ที่จะโต๊ะแรกรับที่จะตรวจสอบเสร็จถามว่าคุณติดอะไรไม่ต้องถามเลย
อืม
เพราะเพราะแม้เพราะไม่ว่าคุณจะเป็นติดอะไรเนี่ยคุณจะได้รับการรักษาจากหน่วยบริการที่
ให้มันเท่าเทียมกันเนาะ
ที่เป็นสิทธิ์เหมือนกันเท่ากันใช่
อืมค่ะ
ก็ต้องเอามาคลี่ดูเหมือนที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
อันนี้เป็นความสำคัญมากใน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 วันแรงงานและผมคิดว่า
อืม
ข้อเสนอของแรงงานเป็นข้อเสนอที่ดีทุกปี
ค่ะ
เรื่องเรื่องค่าแรง เรื่องการลาคลอด หรือเรื่องธนาคารประกันสังคมอะไรต่างๆเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
ที่ที่หลายหลายหน่วยงานออกมาแต่ผมคิดว่ามันยังขาดเรื่องเรื่องสุขภาพซึ่งเป็นเรื่องเป็นเรื่องสำคัญมากอ่ะ
อืม สำคัญใช่
คือคือเขาเห็นผมผมเคยทำงานกับกับกระบวนการแรงงานมามาหลายปีผมก็เห็นประเด็นแหละแต่ทีนี้มันมันมีจุดตันที่เวลาเขาจะแก้นี่มันแก้ลำบาก
ค่ะ
ซึ่งซึ่งแต่มันแก้ได้มันแก้ได้
อืม
นะครับเรามีบอร์ดประกันสังคมเรามีบอร์ดบัตรทองเรามีกรมบัญชีกลางสามหน่วยงานนี้มานั่งคุยกันได้
ค่ะ อืม
นะเพราะว่าในพรบสิทธิหลักประกันสุขภาพเนี่ยเขาเขียนไว้เลยว่าให้กรรมการบัตรทองเนี่ยเป็นคนที่ชวนอีกสามสองหน่วยงานเนี่ยมาปรึกษาหรือเพื่อปรับแก้สิทธิประโยชน์ให้มันให้มันเท่ากันอะไรเงี้ย
อืม อืม
ในพรบที่เขาเขียนเขาคงเล็งเห็นนะว่าว่าเขามาที่หลังแล้วมันจะทำให้เห็นว่าอีกสองสิทธิ์มันยังไม่ค่อยดีอะไรเงี้ย
อืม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 ค่ะก็ก็ในส่วนของสภาผู้บริโภคก็ทำเป็นข้อเสนอไว้หลายข้อเหมือนกันผลักดันเพื่อให้ระบบบริการสุขภาพเท่าเทียมกัน
นะครับ อืม ครับ ทำทำไหม ทำทำครับเนี่ยก็ข้อเสนอข้อเสนอที่ทำก็ที่ผมพูดไป
ค่ะ
เบื้องต้นอันนี้อันใหญ่ๆสองอัน
ค่ะ
กับที่ที่ทำเพิ่มเติมอันหลังนี่ก็คือว่าเราเสนอเสนอใหญ่คือเสนอแก้พรบ ประกันสังคม
ค่ะ
นะ ก็คือว่าจะต้องแก้ให้ให้มีสัดส่วนของคณะกรรมการ
อืม
ในประกันสังคมเนี่ยที่เป็นอนุต่างๆเนี่ยให้มันมีสัดส่วนเท่าๆกันไม่ว่าจะเป็นผู้แทนของรัฐของนายจ้างหรือผู้ประกันตนเองก็ตาม
ค่ะ ค่ะ อา
ต้องให้เท่าๆกันแต่ขอเติมหน่อยเพราะว่าขอเติมตัวแทนของผู้บริโภคเข้าไปอยู่ในในบอร์ดในใน
ค่ะ
ในประกันสังคมด้วย
ค่ะ
นะครับ
อืม
แล้วสิ่งที่เราพูดกันมาเนี่ยคือเรื่องสุขภาพในประกันสังคมเขาแยกกรรมการออกมาชุดหนึ่งนะ
ค่ะ
เพื่อดูแลเรื่องนี้แต่ผมคิดว่ากรรมการที่นี้ยังทำงานน้อยมากทำให้มันยังยังเกิดความเหลื่อมล้ำมา มาเป็นยี่สิบปีแล้วในประกันสังคมเนี่ยก็คือกรรมการการแพทย์
อืม
บอร์ดประกันสังคมบอร์ดใหญ่ๆเนี่ยเขามีอยู่สองบอร์ดคือบอร์ดประกันสังคมกับบอร์ดแพทย์บอร์ดแพทย์จะดูเฉพาะเรื่องสุขภาพอย่างเดียว
ค่ะ อือฮึ
นะแต่ว่าที่น่าเสียดายก็คือในบอร์ดแพทย์เนี่ยมีแต่ตัวแทนจากคณะแพทย์อย่างเดียวเลยนะ
ค่ะ
ไม่มีตัวแทนผู้ผู้ประกันตนอยู่ในนั้น
อ๋อ
เพราะในข้อเสนอของเราเนี่ยต้องมีตัวแทนผู้ประกันตนอยู่ในบอร์ดแพทย์ด้วยแล้วก็ตัวแทนของ ของสภาผู้บริโภคเนี่ยอยู่ในกรรมการแพทย์ด้วยนะครับ
ค่ะอือฮึ
แล้วข้อเสนอผมทวนกลับมาอีกทีหนึ่งเนี่ยก็คือให้ยกเลิกการจ่ายเงินสมทบด้านสุขภาพ
ค่ะ
ของผู้ประกันตนให้รัฐมาจ่ายแทนแล้วนำเงินที่ที่เคยอยู่ในเรื่องสุขภาพเนี่ยไปเป็นเงินชราภาพ
อืมอือๆๆๆอาก็เลยเป็นข้อเสนอที่หลากหลาย
ครับ แล้วก็จัดให้มีการแล้วก็จัดให้มีการปรับปรุง สิทธิประโยชน์ของประกันสังคมเนี่ย
อืม
ให้เทียบเท่ากับสิทธิบัตรทองนะครับในทุกรายการนะครับนี่เป็นข้อเสนอของเรา
ค่ะ อืม ใช่ค่ะเชื่อว่าหลายคนเห็นด้วยมากๆชาวประกันสังคมจ่ายเงินอยู่จ่ายเงินอยู่สิทธิ์เดียวแต่ว่าทำไมได้สิทธิ์ไม่เท่ากับสิทธิ์อื่นทีนี้เราก็เลยอยากจะเชิญชวนเหมือนกันนะคุณสมชายจ๋า
นะครับ ใช่ใช่ใช่ มีมีเดี๋ยวคุณคุณโอ๊คขออีกนิดนึงข้อเสนออีกอันหนึ่งไม่รู้ว่าคุณโอ๊คเคยโทรเป็นหนึ่งห้าหกศูนย์ไหมของประกันสังคม
ค่ะ ค่ะ ไม่เคยไม่เคยเป็นยังไงบ้างคะ
หนึ่งห้าศูนย์หกขอโทษที
ค่ะ
มันมันเป็นเรื่องของการตอบคำถามอย่างเดียวมันไม่ได้เป็นการแก้ปัญหาแบบเบ็ดเสร็จภายในนั้นเลยอย่างเช่นเรา
อืม อ่า
เราไปที่โรงพยาบาลเราจะต้องมีการส่งตัวเราต่อจากโรงพยาบาลหนึ่งเพื่อไปโรงพยาบาลที่มีศักยภาพที่สูงกว่า
ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ย
อืม
ถ้ามันโรงพยาบาลมันเต็มอะไรเงี้ยหนึ่งห้าศูนย์หกเนี่ยเขา เขาแก้ปัญหาไม่ไม่ได้เขาอาจจะช่วยตอบคำถามให้ว่าเราจะต้องประสานนี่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 ต่อนะอะไรเงี้ย
หนึ่งห้าหกศูนย์อืม อืม
แล้วผมเสนอให้บริการของสายด่วนของ
หนึ่งห้าหก
ของประกันสังคมเนี่ยเป็นเอ่อเป็นบริการแบบแบบ
ค่ะ
one stop service เลยก็คือว่าจะต้องจัดการแก้ไขปัญหาได้เบ็ดเสร็จเลย
อืม อ่า
ผมก็ขออนุญาตไปเทียบกับหนึ่งสามสามศูนย์
ค่ะ
นะครับหรือว่าหนึ่งหกหกสามของของมูลนิธิเข้าถึงเอดส์เนี่ย
สปสช อือฮึ
ที่เขาที่เขาตอบปัญหาเรื่องเอดส์เนี่ยเขาเขาแก้ปัญหาให้เบ็ดเสร็จเลยนะแต่ปัญหาเนี่ยเขาดูแล้วยังไม่จบเนี่ยเขาทำเขาตามไปถึงบ้านเพื่อไป
ค่ะ อืม อ๋อเหรอคะอา
เพื่อไปช่วยดูเคส
อา
ว่าเคสมีความเป็นอยู่แบบไหนอย่างไรอะไรอย่างเงี้ย
อาๆๆอาอย่างนี้ดีอย่างนี้ดี
นะครับ ครับครับอันนี้อันนี้เป็นข้อเสนอครับ
ค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้เห็นว่าทางสภาผู้บริโภคเนี่ยจัดทำแบบสำรวจอยากจะชวนประชาชนร่วมแสดงความคิดเห็นจัดทำเป็นข้อเสนอแนะเชิงนโยบายเลยต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ใช่ใช่ครับคุณอันนี้อาจจะต้องชวนประชาชนที่ที่ฟังรายการ
ค่ะ
ครอบครัวข่าวสามอยู่ตอนนี้นะครับก็คือว่าตอนนี้สภาผู้บริโภคอยู่ระหว่างการทำแบบทำแบบสำรวจของของผู้ประกันตนต่อต่อเรื่องนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ต่อต่อเรื่องต่อเรื่องสิทธิประโยชน์เรื่องเรื่อง เรื่องสุขภาพของผู้ประกันตนเรื่องประกันสังคมในประเด็นต่างๆเนี่ยอยากให้ช่วยเข้าไปตอบตอบในมันเป็น
ค่ะ
Google Form นะ
อืม
Google Form เนี่ยมันจะอยู่ในเพจของสภาองค์กรของผู้บริโภค
ค่ะ
เข้าไปที่เข้าไปที่ Facebook ของสภาองค์กรของผู้บริโภคนะ
ค่ะ
แล้วก็มันจะมี Google Form ให้ตอบคำถามเรื่องนี้
อืม
นะครับ
อืม
หรือว่าอีกอันหนึ่งเนี่ยถ้าเบื้องต้นตอนนี้ถ้าเรายังแก้กฎหมายยังแก้อะไรไม่ได้เนี่ยถ้าเรามีปัญหาเนี่ยนะครับถ้าเรามีปัญหาในเรื่องนี้ก็ให้โทรไปที่เบอร์หนึ่งห้าศูนย์สองเป็นสายด่วนของสภาองค์กรของผู้บริโภคที่ที่จะช่วยคุ้มครองผู้บริโภคให้ได้ในเบื้องต้นนี้
อา อา
นะครับ
ค่ะอาก็ตามนี้เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะๆนะคะ
ครับครับ ครับครับครับ
ช่วยๆกันช่วยๆกันได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับก็ ก็คุณนกวันนี้เราเราผมยังไม่ได้ให้ให้ข้อมูลที่เป็นที่เป็นในเชิงว่าเรามีสิทธิประโยชน์อะไรบ้างเราจะเข้าถึงได้ยังไงเนาะวันนี้ผมดึงปัญหามาให้เห็นกันก่อนว่า
อาๆค่ะ
ปัญหาของของผู้ประกันตนเนี่ยมีอะไรบ้างและควรจะแก้ในจุดไหนเรื่องในวันแรงงานแห่งชาติแล้วกัน
ค่ะได้แล้วก็มีโอกาสมีโอกาสกันอีกเยอะค่ะเดี๋ยวจะได้คุยหลากหลายประเด็นต่อเนื่องกันด้วยนะคะขอบคุณมากสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะคุณสมชายค่ะ
ครับ ยินดีครับยินดีครับยินดี ขอบคุณขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณสมชายกระจ่างแสงนะคะอนุกรรมการด้านบริการสุขภาพสภาผู้บริโภคใช่ไหม สิทธิผู้ประกันตนพวกเราชาวผู้ประกันตน จ่ายเงินอยู่เดือนละเท่าไหร่กันบ้างนะเดือนละเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบหรือเดือนละเท่าไหร่ปีหนึ่งเดือนละเจ็ดร้อยห้าสิบนี่ปีหนึ่ง เจ็ดพัน แปดพันเลยนะ แปดพัน เกือบหมื่นนะหลายคนก็คือยังไม่เคยยังไม่เคยใช้สิทธิ์เลยนะคะยังไม่เคยใช้สิทธิ์เลยคือไม่เคยใช้อะดีแล้วล่ะถ้าเราไม่ได้เจ็บป่วยอะไรหรือสิทธิ์ไปทำฟันเขาก็มักจะมีการเตือนกันอยู่เสมอๆพอจะสิ้นปีใช่ไหมได้ตั้งปีละเก้าร้อยเสียงผู้บริโภคกับสภาผู้บริโภคนะจ๊ะถ้าใครอยากจะสื่อสารกันเพิ่มเติมก็เป็นเพจ Facebook นะสภาองค์กรของผู้บริโภคเพจ Facebook นะคะสภาองค์กรของผู้บริโภคก็ประสานติดต่อกันเข้าไปได้ตามนี้
ช่วง เสียงผู้บริโภคกับสภาผู้บริโภค